ลูกค้าซื้อเครื่อง Hurom จาก Juicer Club ไปเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว กลับมาซ่อม แต่โรงงานบอกว่าเลิกผลิตอะไหล่ชิ้นนี้ไปแล้วทำอย่างไรดีครับ สวัสดีครับจาก Juicer Club นะครับใครที่เข้ามาชมเราเป็นครั้งแรกนะครับเราเป็นบริษัทที่นำเข้าและเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากชนิดสกัดเย็นมากว่า สิบสอง ปีแล้วนะครับผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาจำหน่ายเนี่ยมีหลายระดับราคานะครับตั้งแต่พันต้นๆนะครับพันกลางๆหมื่นต้นๆจนถึงหมื่นกลางๆกระทั่งหลายแสนบาทเพื่อการพาณิชย์ครับท่านมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาจำหน่ายในแต่ระดับราคา คุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดแล้วนะครับหรือเรียกว่า best price best value ครับในครั้งนี้นะครับมีลูกค้าท่านหนึ่งท่านนำเครื่อง Hurom รุ่น เอช สิบ นะครับที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ปีที่แล้วนะครับเข้ามา service ที่บริษัทเราครับสำหรับอาการที่เข้ามา service มีดังนี้นะครับเขี้ยวที่ body ของตัวเครื่องนะครับเขี้ยวสองอันเนี่ยนะครับหักนะครับทำให้วางชุดคั้นไม่ได้นะครับวางแล้ว ล็อกไม่อยู่นะครับ จะหมุนไปหมุนมาอย่างนี้นะครับ คราวนี้ผมต้องเรียนว่า อันนี้เรายังมีสต็อกอะไรเหลืออยู่บ้างนะครับเป็นตัวใหม่คือตัวนี้นะครับแต่คราวนี้เนี่ยสต็อกตัวใหม่เนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากเลยนะครับแล้วทางโรงงานเนี่ยก็เลิกผลิตไปแล้วด้วยครับทาง Juicer Club เองนะครับก็หาวิธีการแก้ปัญหาก็คือเราไปสั่งอะคริลิกนะฮะที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะครับเราสั่งตัดด้วยเลเซอร์เลยนะครับซึ่งเป็นอะคริลิกที่เราสั่งตัดด้วยเลเซอร์เนี่ยมีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ เห็นไหมฮะขนาดใกล้เคียงกัน นี่ก็เป็นเครื่องของลูกค้าที่เราใส่เขี้ยวทดแทนให้แล้วนะครับ นี่ฮะจะเห็นได้ว่าเราใส่เขี้ยวในตำแหน่งเดิมทดแทนนะครับแล้วมีขนาดใกล้เคียงกันนะครับซึ่งส่วนประกอบของ body อะไรต่างๆเนี่ยยังใช้ได้นะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเป็นตัวใหม่จะเสียเงินหลายพันบาทมากนะครับแต่เนี้ยลูกค้าเปลี่ยนเขี้ยวสองเขี้ยว เสียเงินแค่หลักร้อยต้นๆเองครับสำหรับอุปกรณ์โถแยกน้ำแยกกากเนี่ยฮะอันนี้ลูกค้าใช้มา ก็ ห้าหก ปีแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ได้สกปรกนะครับแต่เป็นคราบสีของผักผลไม้บางครั้งเนี่ยล้างไม่ออกก็จะมีคราบติดอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับซึ่งฐานรองใต้โถอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับซึ่งลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนยกโถนะครับซึ่งเปลี่ยนยกโถเนี่ยก็ราคาหลักพันนะครับแต่อันนี้ครับ เนี่ยฮะอันนี้ของลูกค้าที่ ที่เราเปลี่ยนออกมานะครับ เห็นไหมฮะเขามีรอยหักตรงจุดยึดตรงนี้ครับ เราก็มีอะไหล่เปลี่ยนให้ลูกค้า เป็นแบบนี้นะครับ ก็ราคาแค่หลักร้อยเองนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยครับ ลูกค้าก็จะใช้งานได้อยู่ในสภาพถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใช้งานต่อได้ยาวๆเลยครับ สำหรับท่านที่ใช้เครื่องแยกกากแบบสกัดเย็นนะครับ ระบบเกลียวเดี่ยวแนวตั้งนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ตามผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ซีลที่อยู่กลางโถเนี่ยฮะ ท่านต้องถอดออกมาล้าง แล้วก็ทำการเปลี่ยนบ้างนะครับ บางท่านก็ สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือนนะฮะ เปลี่ยน หนึ่ง ครั้งนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านใช้งานหนักเบาไม่เท่ากันนะครับ จะสังเกตได้ไงว่าเราต้องเปลี่ยน หนึ่ง ยางตรงนี้จะเริ่มแข็งนะครับ แล้วรูที่เขาเอาไว้ใส่ตัวเกลียวนะครับ เขาจะเริ่มกว้างขึ้นนะครับ พอกว้างขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเกิดอาการรั่วนะครับ น้ำผักผลไม้ก็จะรั่วไปทางด้านล่างนะครับ แล้วก็จะอยู่บนมอเตอร์นะครับ ถ้ารั่วมากๆเนี่ยก็จะทำให้มอเตอร์มีปัญหาได้นะครับ ตัวนี้ควรเปลี่ยนนะครับ ถ้าต้องการให้เครื่องแยกกากสกัดเย็นของท่านใช้งานแบบทนๆครับ นี่ก็เป็นบริการหลังการขายนะครับ ที่เราให้บริการกับลูกค้าของเรานะครับ ผมต้องเรียนว่าเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากชนิดสกัดเย็นเนี่ยเขาค่อนข้างมีความทนทานพอสมควรนะครับ ถ้าได้รับการแนะนำการใช้งานที่ถูกต้องนะครับ จากผู้ที่รู้จริงนะครับ ผมฝากไว้นิดนึงครับ เครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกากเนี่ยไม่ใช่สบู่ยาสีฟันนะครับ ที่เราใช้แล้วหมดไปนะครับ เขาต้องการบริการหลังการขาย ต้องการ service ด้านอะไหล่นะครับ ซึ่ง Juicer Club ไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้ในการให้บริการตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมานะครับ อย่าลืมนะครับ การดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ